สวัสดีครับวันนี้มาพ้อกับไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพรสนนะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเบิง ปูมาหาหลานนะครับ
แล้วมีน้ำใส5 อันเปลี่ยน
แอนไหนยิ้มหวานหน่อย สวัสดีค่ะก่อนรู้จักก่อนสวัสดีค่ะ
น้ำใส5 ตัว
ปู ผ่านมากับแวะมาหาหลาน <coughs> เนี่ยออกทั่วโลกนะ <laughs>
เขียนต้องเลิกที่ว่าเขียนนิด
กับบรรยากาศ ตอนสวยๆนะพี่น้องนะยังเย็นๆอยู่นะครับ เบิ่งทางหน้า <coughs> อันนี้รถทำเงิน <laughs> เดี๋ยวลง YouTube
อ๋อ
<laughs> ลงช่อง
รถกับข้าว
YouTube เป็นรถกับข้าว
รถกับข้าว
กี่ปีแล้วรถคันนี้
พศ40ป้ายแดง
ป้ายแดง 40
เออ
พศ 40 มาเบิ่งแล้วมีอย่างเนี่ย นี่กับข้าวทั้งนั้นเลย
รถคันนี้ทำที่ได้40 ไร่
คันนี้
ทำ บ้านได้ทำรถไถได้ทำ ED Max อันนั้นแหละคอมมันเร็วได้
น่าน
ได้ทุกอย่าง
ได้
แต่มันต้องเรานำไปด้วย
ตกลง เราต้องไปกับมันด้วยมันหาเงินให้เราใช่ไหม
ใช่
<coughs> วันหนึ่ง
ใช้นี่
วันหนึ่งนี่วิ่งไปไกลไหมเนี่ย
วิ่งแค่สี่แยกคลองน้ำไหลแล้วก็มาวนบึงโหลมแล้วก็เข้า คลองแหวน วนในคลองแหวนเสร็จก็เข้าดาด วนในดาดเสร็จก็เข้าคลองใหญ่ใต้2 ทุ่มกลับบ้าน
แล้วออกกี่โมง
ตอนเช้าเนี่ย
ครับ
ออกตี 4
ออกตี 4แล้วได้ขายจริงกี่โมง
ขายจริงก็
<laughs>
เนี่ยมาพักช่วงเนี้ยพักได้ กินข้าวมั่งอะไรมั่งก็2-3 ชั่วโมงอะไร
แต่ก็ขายมาเรื่อยๆตั้งแต่ของไหล
เออ ขายมาซื้อเสร็จได้ขายเลย
อ๋อ ขอดูข้างในหน่อยนะ นี่รถทำเงินนะครับพี่น้องครับเป็นอาชีพหนึ่งนะครับ เป็นอาชีพ หนึ่ง ท่านเป็นมอไซค์เขาก็เอิ่นรถพุ่มพวง <laughs> มีทุกอย่าง ครับ
หมู่บ้าน ตามไอ้ที่เนี่ยที่เขาให้กู้ ที่หมู่บ้านที่กู้กับผู้ใหญ่เนี่ยคนละ20,000 30,000เนี่ยส่งเสร็จก็ไม่กู้
ไม่กู้ต่อ
ไม่กู้
อืม
มีตรงไหนถ้ามีใช้เสร็จแล้วไม่กู้
ใช่
ตอนนี้ก็อยู่เฉยๆแหละไอ้ตอนเนี้ย
หาเงินไป
หาเงิน ตอนนี้ได้ก็เก็บ
พ่อเอาละมุดไปกินไหม เอาไหม
สักถุง <laughs> เนี่ยโลนึงเนี่ย
เอาไป
20 บาท
เออเอาถุงนึง เอาให้พ่อเลย
ก็ซื้อให้
ครับ ครับ ปูมา
ต้องใช้เวลานะ 30ตก30
ครับ
ปีแล้วเนี่ยขายเนี่ย
ขายกี่ปีนะ
ประมาณ30 ปีแล้วนะ
30 ปีแล้ว
ขายตั้งแต่หมู3 โล 100อ่ะ
เดี๋ยวนี้มันโลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันโลละ150แล้ว
นั่น
โล2 โล 300แล้ว
อืม
สมัยหมู3 โล 100นะ เขาส่งอ่ะ
มาดูสภาพ รถรอบคันนะครับ <laughs> เดี๋ยว ขอถ่ายรถหน่อยนะ นะพี่น้องนะ ด้านในก็จะมีข้าวมีขนม เอาไว้สำรอง ครับ ครับ อีซูนะครับพี่น้อง คันแดง อีซูแดงนะครับ ป้ายทะเบียนมาเราเขามาถ่ายเนาะ นี่ครับตั้งแต่ปี 40 ป้ายแดงนะครับตอนนี้ก็เฮ็ด รถทำเงินนะครับ ออกมาก็มาวิ่งอันนี้โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
วิ่งนี่โดยเฉพาะเลย
อ๋อ วิ่งโดยเฉพาะเลย
ตั้งใจซื้อมาวิ่งโดยเฉพาะที่แรกมันขี่สามล้อไง
ตอนแรกเป็นสามล้อ
สามล้ออยู่พังไป4 คันนะ
เป็นสามล้อแดงเหรอ
ขายเอาสามล้อแดงไงห้อยมโนงงเต็งเหมือนยังเย็นยังเห็นไหมที่มาจอดหน้าบ้านเนี่ย
อ๋อครับ
นั่นแหละ
<coughs>
นี่มันของมันเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนรถแล้วทำไมไม่เอาโตโยต้าไม่เลือกอีซู
ใจชอบ
ชอบอีซู เลยเอานี่เลย อ๋อ
คันที่สองก็อีซูนะดีแม็กคอมมันเร็วอ่ะ
อ๋อ
มันประหยัดดีประหยัดน้ำมัน
<laughs>
ไม่พอไม่คิดตังค์คิดเองอีกอะ
นี่มีขนมนมเนย แล่นหลายหมู่บ้านนะพี่น้องนะนี่ มีนมเส้นพร้อม เคยวิ่งแล้วหมด แล้วไปเอาต่อไหมหรือว่าวิ่งรอบเดียวเลย
วิ่งรอบเดียว
วิ่งรอบเดียว รถเยอะแล้วเนาะอ้าวแล้วเมื่อก่อนสามล้อนี่
ก็รอบเดียวเหมือนกัน
รอบเดียวเหมือนกัน
หมดแค่ไหนก็เอาแค่นั้น
อ๋อ
เอาแค่วันต่อวัน แล้วหมด นี่เดี๋ยวก็หมดแล้วเนี่ย ไม่ทันหมดล้น
เนี่ยนะ ปลาทูเนี่ย
พ้นกลุ่มอีสานแล้วหมดแล้วก็แล้วไป ขายที่ยังอยู่
อ๋อ
<laughs> ขายพวกปลาที่ยังอยู่
แล้วค่าน้ำมันนี่เติม
เมื่อเช้าเติมมา300
300 300นี่ใช้ได้กี่วัน
300 3 วัน
3 วัน3 วันเติมที
เออ
อืม
มันประหยัดน้ำมันเยอะ
เนี่ย <coughs>
หรือเราวิ่งช้าก็ไม่รู้เนาะ
นี่ มีผัก ใช่ใช่อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
วิ่งช้า
แล้วเราอยู่ในเส้นทางไง ไม่ได้วิ่งออกนอกเส้นทางคือไม่ได้วิ่งไปไหนมาไหน
เออก็วิ่งไปก็จอดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเนาะ
เราขายของอย่างเดียวใช่ ก็ประหยัดเนี่ย อ่า อ่าขอบคุณครับ อันนี้เป็น อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย ไอ้ทอง
โอ้
แก่แล้วแก่แล้ว
แก่แล้วหลายปีเต็มที
อ้าว แก่มาก แก่แต่ก็ยังดุอยู่นะ นี่มา
ไม่มีฟันแล้วกัดเขาก็ไม่ได้สู้เขาไม่ได้แล้ว
กัดสู้ไม่ได้แล้ว
กัดก็ไม่เข้า
<laughs>
ฟันไม่มี
อืม อืม พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับพี่น้องนะว่าเป็นแนวทางหนึ่งผู้ใดบ้านกันอยากแล่น รถขายกับข้าว มันก็เป็นอาชีพหนึ่ง แต่เราก็ต้องตื่นแต่เราก็ต้องตื่นเช้าแหน่ เพื่อที่จะไปเอาของตอนเช้า แล้วอย่างลงของวันหนึ่งนี่เยอะไหม
ประมาณ5,000
ประมาณ5,000ต่อรอบ
อืม
ครั้งแรกเลยลงเท่าไหร่
โอ้โหแรกสุดเลย
แรกสุดเลย
20,000 กว่า
เต็มรถเลยนะ
อืม
รวมเหล้ารวมอะไรด้วยเนาะ
เออกว่าจะ
อ๋อ
ทีนี้มันก็เราก็เสริมทุกวันไงมันก็เลยน้อยลงมา
อ๋อ <coughs> โอเค ครับ ตอนนี้ตัดมาเบิ่งปู่กับหลานนะครับ มะปรางเขียนลาย ฮะ โอ้โห แล้วพ่อปัด ผมให้หน่อย <laughs> เอาช้อนเขี่ย เขี่ยขอบปากให้หน่อย <laughs> ตอนแรกว่าจะให้เบิ่งปู่กับหลานนะครับ พอดีรถกับข้าวมาจอดอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็เลยถือโอกาสสัมภาษณ์ซะเลย <laughs> พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ มันเป็นแนวคิดเป็นไอเดียนะพี่น้องนะ ผู้ใดอยากมีอาชีพนะครับ มันกลับไปอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัด บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังนะ นี่เลยอีกหนึ่งช่องทางนะครับ นอกจากรถพุ่มพวงก็จะเป็นอันนี้ล่ะ รถกับข้าวพุ่มพวงนะพี่น้องนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หน่อยด้วยครับ กับไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพรสนนะครับ สวัสดีครับ